สอนในหมดอะไนี้นี่คือศาสนาธรรมเนาะศาสนาวัตถุ็พรุ่งนี้เราว็ท็ทาบุญทําทานเนาะให้พวกเราจะตั้งต้นทำพระป,ป่าเพื่อบรรณะรักษามราดกเป็นโครงการเจริญพระพุทธมนตร์ลรงบุรณะหลังคาวิหารหลวงพ่อปกรณ์วิหารวิริยะมงคลมหาเจดีย์ศีรีรัตนโกสิน์เนาะอ่าก็ อนุโมทนาแก่พวกทุกท่านเนาะค่ในป็นการหนึ่งเลยวันนี้ก็เป็นการต่อเนื่องก็ทังที่มวนธรรมภาพอ่าก็ขอ,ขอรวบรวมคําสอนหลวงปู่สอนให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งหลวงปู่สิมุทธาจารย,าาจย์พระญาณสิทตจารย์ผู้เป็นอาจารย์ของอาตมาเนาะอ่าเป็นสุดท้ายของของการแสดงธรรมแล้วกันเนาะโยมจะต้องเบืเ่อนะเอาไปคิดเนาะ เราให้เป็นกำลังใจเพราะรู้อารมณ์รู้อารมณ์ของการบุรณะเนาะมันต้องเหนื่อยคนคนตั้งต้นกรรมการเหนื่อยเหนื่อยตอการกระทบกระท่างเหนื่อยจอวาจาแดกดันเหนื่อยจอวาจาการแสดงความเห็นต้องได้รับผลของการตอบต้อยังไม่คิดถึงมีบุคคลมากมายที่จะต้องม,มากระท,ทง้งท่งทั้งคนดีและคนชั่วเนาะมากมายอยู่ในวงการนี้แหละ พวกเรากันเองนี่แหละมามีทั้งเอาประโยชน์เห็นผลประโยชน์ทั้งมาเอาประโยชน์ทั้งโลกทางธรรมไม่เอาประโยชน์ทั้งโลกทางธรรมมาระมาเลิกมันละมเว้นอิเลสเสียสละแรงกายวาจาก็มีมากอยู่ช่วงลอยต่อตรงนี้คณะกรรมการคณะสัทธาทั้งหลายคิดเอาเองเ,องเนาะเราจะมาต่อบุญหรือจะมาต่อบาป ถ้าได้บุญนะมหาศาลได้บาปก็นั้นล็กเอาไว้จีนก็ขู่นะยกขู่ <c oughs> ตั้งใจดีๆเนาะถ้าเราจะเกื้อกูลพระพุทธศาสนานะตั้งใจเลยทุกบาททุกสตังทุกกำลังใจที่เราบำเพ็ญไม่ว่าจะเป็นประการใดก็ตามของครูบาอาจารย์ใดก็ตามเพื่อพระพุทธศาสนาเราจะต่อ ไม่ว่าจะจะบำรุงพัะส,สงฆ์ไม่จะบารุงภูรณะเจะดีปฏิสังขรณทั้งหลายไม่ว่าจะรักษาพระธรรมคำสอนขององค์เสด็จพระสาัมมาสัมพุทธเจ้าประการใดก็ตามเราจะขอทำทุกประการเพื่อรัเกื้อกูลพร,พ,พระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปมีคร,รูบาจารย์ร่วมหนึ่งท่านสอนในธรรมภาพว่าแค่นี้แหละอนุภาพมากมายมหาศาล เหมือนเราได้ก็ทําบําเพ็ญแล้วต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนถวายทานนั้นแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะขอคิดอันนี้ได้จากหลวงปู่เปื่องกัญญาปันโตท่านบอกว่าอย่าไปดูถูกนะพระบางรูปท่านเรียนอย่าไปถูกที่บินทบาทตามตลาดนะเราใส่บุญใส่บารก็คิดถึงอย่างน,นี้แหละได้บุญเท่ากับ ได้บุญกับได้เกือบเทียบเท่ากับตบําบนแก่พระอรหันต์แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาพูดเลยไปหน่อยเนาะ <c oughs> พูดขยายความไปนิดนึง <c oughs> อ่าอันนี้ท่านสอนแค่นั้นแหละแล้วเราก็าขยายความไปไหน่อยอ่าอันนี้เอาของหลวงปู่สิมนะท่านเขียนไว้ในหนังสือธรรมะภาเขา้าไปติดไว้ที่ป้ายนะเราเราเราซ่อมมาห้าปีแล้วก็ยังไม่เสร็จสักทีก็ป,ปัจัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง ที่นี่อาตมาภาพว่าโอ้โหคณะประกาศต้องดูเดือนแปดที่วัดอาตมาเยอะปัดเจดีอาตมาสูงแค่สิบแปดเมตรพื้นที่โดยปริมาตรมันทนประมาณสิบแปดเมตรแต่มาหาเจดีย์นี่โอ้โหเป็นกิโลหรือเปล่านะโอ้โหสูงเก้าสิบ่านท่านมงท่านรังสีมันบอกว่าสูงเท่าไหร่เก้าสิบสี่เมตรอาตมายี่สิบเมตรมที่นี่ ก้าสิบสี่เมตรปริมณพลส่วนใหญ่ก็แผ่มาเนาะเท่ากับมันดกนะ่ะน่าจะห้าสิบเมตรขึ้นแนละ้อาตมาว่าเนาะโอ้โหปัจจัยผลค่าเริ่มต้นหนึ่งร้อยล้านบาทเนาะโอ้โอาตมาบุรณะนะเจดีย์อาตมาสิบแปนะดสิบแปดม 18, 18เมตรสันฐานหกหกแปดเมตรมีปริมณพลอีกประมาณ ทั้งหมดประมาณสักสิบสองเมตรยอดสิบแปดปริมณฑลตัวเจโอ,อเจอดีประมาณแปดเส้นมูลค่าการก่อสร้างยี่สิบล้านสิบแปดล้านตอนนี้บุรณะไปแล้วสิบเอ็ดล้าน้าประมาณทั้งหมดมบประมาณสิบเอ็ดล้านตอนนี้ใช้ประมาณเกือบเกือบสิบล้านแล้วนี่บุรณะนายกองนี้ต้องห้าสิบคือหรือเปล่า ยองเอ้ยของเห็นใจเลยพาหาเงินยุคนี้นะอธิบดาภาพกันเลยเออเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนแรกเขาก็นิมนตม์บอกว่ามาร่วมจะ,ละลิญไรพุทธมนตอนหลังมามีใบนิกมีการนิมนต์มาอีกใบหนึ่งบอกว่าให้มาแสดงธรรมด้วยอัิบดาภา,าพปกติก็ไม่ใช่คนแสดงธรรมก่ริยาอะไรน,น,นั้นหนาเนาะเนี่ยพูดไปไปตามเรื่องตามราวอะไรก็ไม่รู้จะเป็นธรรมะมลหรือเ่าไม่รู้ ก็าเกิดว่าเห็นใจเนาะหัวอกเดียวกันว่างั้นแล้วกันเอ่อกำลังบุรณะมาให้กําลังใจหมู่คณะที่เป็นกรรมการทำประสงค์องค์เจ้าเนะาะทางคณะกรรมการขารืหัาท,ทั้งหลายเนาะอย่าได้ยอ้ออย่าอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยทําความดีเนาะด้วยความตั้งใจนัน,นี้แหละพลังใจพลังใจเมื่อสําเร็จอืมหา,าศาลมากย่อ เป็นอะไรที่ไม่อาจบรรยายได้เนาะเป็นอนุภาพที่ยิ่งใหญ่อานาธรรมะอาณาภาพ,ภาพจะเล่าถึงเหตุการณ์ว่าได้เผาได้มีโอกาสเป็นผู้ดําเนินการบุคคลหนึ่งได้ผู้ดาเนินการเผาหลวงปู่เนาะแล้วขณะที่เกิดเหตุการเผานี่อุปสรรคมากมายเมื่อสําเร็จประโยชน์โอ้โหวันเดินออกไปจะไปเยี่ยมโยมเกิดปิติ คุมจิตใจของเราเนี่ยโอ้มันดันมันดันเหมือนใจเราลอยเหมือนตัวเบากายเบาจิตเบาปิติมันมหาศาลเราคิดว่าเราได้ถวายความเคารพโดยการถวายพระราชทานพระศพโดยการเผาหลวงปู่สําเร็จแล้วเบื้องต้นโอ้โหตั้งแต่รับภาระมานะตาจารบาสิบสามพรรษาเองโยมหนักมากโยมไม่คิดว่าจะต้องคิดอยู่ว่าถ้าโดนะหนัก แล้วคิดจะหนีแล้วปีนั้นอ,อ,อดดอนจริงๆโดนแล้วก็ต้องหันหลังสู้สู้แล้วก็เกินเผอิญสําเร็จเนาะอาตมาก,ก็เลยได้รับผลกิริยานั้นคือความเบาใจอิ่มใจอย่างหาคราบประมาณไม่ได้ทรงตัวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าอารมณ์นั้นจะหายไปมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะบอกว่าตายแล้วไม่เสดาชีวิตเหมือนกันที่ได้พบอนุภาพแห่งความดีตรงนั้นประมาณนี้ว่าเกิดอารมณ์ ประเภทหนึ่งถึงแม่มันดับไปแล้วว็ตตามเนาะอย่างยางอย่างว่าเออถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆกูจะดีแน่เลยแต่มันคงไม่มีไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นให้เราได้บ่อยเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออนุภาพอย่างเนี้ยเรา้ลอ้สุขกันฟังว่าเราทําบุญถวายจริงจังๆเอาชีวิตเขาแลกด้วยการบรณนักปฏิสสังคอนด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ขอโอกาสหลวงปู่ท่านรับรู้ อนุภาพแห่งความดีที่ท่านสักงอบรมสั่งสอนจงดลบันดาลให้ศิทธิอนุเสถิจ,จงสําเร็จประโยชน์หนังกล่าวาทิ้งหลับทำคําสอนมพูดแล้วไปโดอรารมุ่สิมสุดท้ายไม่กล้าจํามาพูดเนาะก็เลยต้องจดมาอ่าน <c oughs> สักนิดทั้งท่านดี้ธรรมมาเป็นคนคัดคําพูดดีลงในคําสอนหลายครั้งแล้วตั้งแต่ไว้นิ้วหนังสือ ไปนิวเนี่ยแล้วก็ตรองเแต่งป้ายสามสีแห่งแล้วเวลาเดินก็เห็นทุกวันทุกวันนาะเวลาติดไม่น่าวัดนะโยมบนวัดก็ติดป้ายหนึ่งเนาะระหว่างกลางทางเดินก็ติดอีกป้ายหนึ่งสามป้ายนะโยมเนี่ยคําสอนหลวงปู่ท่านทิ้งไว้ให้คิดเนาะทิ้งไว้ให้พวกเราช่วยกันพิจารณาท่านท่านว่าไางนี้นะคัดมายอย่อจากหนังสือพุทธาจารวาัตรอย่าปล่อยให้ วัดเสื่อมโทรมเป็นการไม่สมควรเมื่อไว้สุดิสัยก็จงบุรณะไว้ในวัดข้ามาชาขให้จัดปฏิสังขรณไม่ว่าอารามใดศรัทธาญาติโยมอย่าทิ้งอย่าดูดายเพราะมายก หาผู้ใดทิ้งวัดหาผู้ใหญ่ทิ้งวัดเนาะก็เปรียบเหมือนปล่อยให้เด็กรุ่นหลังตาฟางจริงหรือเปล่า <c oughs> ควรรักษาไว้อย่าให้เสื่อมโทรมนะตนุความลงไว้ไมิให้เศร้าหมองนะคำพูดสุดท้ายนี่สะเทือนใจมากอนะเปรียบเหมือนว่าเราได้รักษา าของปวงชนผู้หันเข้ามาหาแสงสว่างแห่งดวงธรรมจบน่าขออนุภาพอยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขออนุภาพแห่งพระธรรมคำสอนขออนุภาพแห่งพระอริยสงสาวกจงดนบันดาลให้รักธรรมคำสอน ที่เป็นตัวแทนแห่งองค์พระศาสดาจารย์ยังมีหลักธรรมและวินัยสมบูรณ์จงปกปักรักษาญาติโยมให้สำเร็จประโยชน์มีอนุภาพแห่งคุณค่าแห่งความร่มเย็นดำรงจิตใจให้มีความสุขทุกขณะทุกสติทุกเวลาที่เรามีลมหายใจระล็กตัวรู้อยู่รู้ใจ นั่นคือสมบัติอันแท้์จริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฝากไว้ให้พวกเราดูแลรักษามันอย่าให้มีมลพินเศร้าหมองก็ขอให้ประสบความร่มเย็นตลอดไปทุกประการเอวังก็มีด้วยพะการลชนีสาธุสาธุ